ร้อนแบบนี้กินน้ำแข็งใสกันดีกว่าจ้า มา มาค่ะพี่น้องจ๋า สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน มาบอนแม่งเด้อ มากินน้ำแข็งใสกับแพรวาจ้า มา มาค่ะ อะไรห้างตั้งกล้องกินเลยนะคะเนาะ สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคน น้องสุบอนจ้ะพี่น้องค่ะ มากินน้ำแข็งใสแพรวาค่ะพี่น้องจ๋า ฮ้อนหลาย มาค่ะ ว่ากันห่างจวดเลยค่ะเนาะ ฮ้อนคัก อยู่บ้านผู้เดียว พ่อใหญ่นอนโรงพยาบาลล่ะ พ่อใหญ่นอนโรงพยาบาล 2 คืนนะคะ เขาบ่ให้เฝ้าค่ะ เขาอยู่ห้องพิเศษ เขาก็บ่ให้อยู่ เพราะว่าพ่อใหญ่ลาวเป็นแฮงค่ะ ต้องอยู่กับหมอค่ะ หมอให้ยาฆ่าเชื้อตลอดค่ะ เย็นๆ พี่น้องเอ้ย เฉาก๊วย เฉาก๊วยกับลูกจาก แล้วก็มันเชื่อม เปรี้ยวไงเอ้ย นี่แพรวาสิหยุดกิน สิสอนความฝันให้ฟังพี่น้องค่ะ วันพุธที่ผ่านมานะพี่น้องเนาะ ที่ผ่านมานี่ มันบ่เป็นวันพระ แต่ว่าสิสอนความฝันให้ฟังก่อนพ่อใหญ่สิไปนอนโรงพยาบาลเนาะค่ะเนาะ บัดทีนี้ ตอนประมาณจัก 3 ทุ่มนี่ล่ะ แพรวาพอไปอัน แขกออก แขกออกก็เลยไปเมี้ยนห้อง ไปเมี้ยนห้องบัดทีนี้ ไปเมี้ยนห้องก็เลย แพรวาเปิดห้องเข้าไปปุ๊บ กลิ่นเน่านะพี่น้อง กลิ่นเน่าแบบ มันซากศพที่ว่ากลิ่นมันสาบๆ แบบว่าที่มันแห้งแล้วพี่น้อง ซากศพคนตายที่มันแห้ง กำลังแห้งอะพี่น้อง กลิ่นนั่นเลย กลิ่น อื้อหือ มัน เพราะว่า เป็นหยังเคยได้ดมได้กลิ่นคนที่จะเคยพี่น้อง แพรวาเคยได้กลิ่นคน เคยสัมผัสนะพี่น้อง บัดทีนี้ ก็เลยมันได้กลิ่น กลิ่นปุ๊บ มันพ่อใหญ่เข้าไป ป๊าดติโธ่ กลิ่นคน กลิ่นโตคือแฮงแท้ เพิ่นว่าซี้ แพรวาก็ว่าบ่แม่น แบบว่ามันค่ำ มันเลอะ มันอันนี้ มันกลางคืนน่ะ แพรวาก็เลยบ่อยากบอกออกมา บ่แม่นบัดนี้ บ่แม่น บ่แม่นกลิ่น มันแม่นกลิ่นคน แพรวาก็ว่าจั่งซี้ล่ะ แล้วก็เลยว่ากลิ่นคน กลิ่นคนคักๆ ก็เลย มันบ่แม่นกลิ่นคน แพรวาสิเถียงกับลาว บัดทีนี้ลาวก็เว้าหลายรอบหลาย แพรวาก็เลยฮ้องขึ้น มันยังว่ามันบ่แม่น แพรวาฮ้องจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ยังว่าบ่แม่นกลิ่นคน จะสิเถียงเฮ็ดหยัง บัดทีนี้ เมี้ยนแล้วบ่แล้ว บัดนี้แพรวาก็เลยพาซอยกันกับลาว พากันยกที่นอนขึ้นพิงใส่ข้างกำแพง ข้างฝาผนังห้องเนาะพี่น้องเนาะ ยกขึ้นแล้ว บัดนี้ก็เลยปัดกวาดถูเรียบร้อยแล้วก็ออกมา บัดนี้ออกมา พ่อใหญ่น่ะลาวออก บัดนี้ตอนที่ว่าในตอนนั้นน่ะ ตอนที่ว่ายกขึ้นแล้ว พ่อใหญ่ลาวก็สิออกมา แพรวาก็เลยหันไปกำแพง กำแพงอัน <coughs> กำแพงฮั้ว เห็น โอ้ย ขนหัวลุก เห็น แพรวาเห็นเพิ่นมีลางบอกเหตุค่ะพี่น้อง บัดนี้ก็เลยเพิ่นเห็นค่ะ เห็นเจ้าที่เจ้าทางเพิ่นละ ยืนอยู่ แพรวาก็เลยบ่ปาก พ่อใหญ่ก็ย่างออกมา ตอนที่ว่าย่างออกมาน่ะ เห็นพ่อใหญ่อยู่ห้อง 4 เดี๋ยวสิไปถ่ายให้เบิ่งอยู่ดอกค่ะ ว่าห้อง 4 กับห้อง 5 น่ะ มันไกลกันบ่ แพรวาเห็นพ่อใหญ่ย่างฮอดห้อง 4 ฮอดหน้าห้อง 4 พอแพรวาก้มเอารองเท้าอีกที แล้วย่างฮอดเฮือนแล้ว เดี๋ยวจะให้เบิ่ง ลาวนั่นย่าง ย่างจนสิเอาตัวบ่รอด เป็นหยังมันคือสิไวแท้นะ ความหมายนั่นน่ะ บัดนี้ก็เลยมาฮอดเฮือนใหม่ ดึกมากลางคืน แพรวาฝัน คืนวันพุธละฝัน มันก็เลยมานอน มานอนดึกแล้วก็ตี 1 แล้วจั่งได้นอนเนาะ เพราะว่าเมี้ยนห้องเมี้ยนหับอิหยัง เพราะว่าห้องพัดลมเขาบ่ค่อยเข้าจ้ะ เขาเข้าห้องแอร์มันร้อนเนาะ บัดทีนี้ก็เลยไป บ่เคยไป บัดนี้แพรวาก็เลยนอน นอนบัดนี้ฝัน อันนี้นี่ฝันนี่ ฝันว่าไปห้างไปไสนี่จักอย่าง ขึ้นตึก 10 กว่าชั้นพุ้นเด้พี่น้อง บัดนี้ลง บัดนี้ก็เลยขึ้นลิฟต์ ในความฝันน่ะขึ้นลิฟต์ ขึ้นลิฟต์ขึ้นไปบัดแรกก็ไปฮอดตั้งแต่ชั้น 2 มันบ่ฮอดชั้นล่างจักเทื่อ สิได้ลงมาเอารถน่ะ ก็ขึ้นไปใหม่อีก ก็ลงไปใหม่ กดลง แต่ว่าลิฟต์ซัดขึ้นข้างบนอีกบัดนี้ ในความฝันน่ะ บัดทีนี้แพรวาน่ะไปเอิ้นหาเขา เอิ้นเจ้าหน้าที่ยามน่ะ เพิ่นดูแลลิฟต์น่ะ ในความฝันนะ ก็เลยว่า พ่อใหญ่ ก็เลยว่า ก็เลยถามเขาว่า เอ้า ชั้น G มันอยู่ไส ฮอดจะขึ้นมาผิดเลยเด้อ แล้วว่าซี้ล่ะ ลงไป ลงไป เพิ่นว่าซี้ล่ะ มานี่ พอลงไปปุ๊บ ไปอยู่ชั้น 2 อีก มันก็บ่ได้ บ่ลงฮอดจักเทื่อ มันก็ขึ้นมาใหม่ ขึ้นมาใหม่บัดนี้ ฮู้บ่พี่น้อง ในแต่ละชั้นน่ะ มีแต่คน แต่ว่ามันเป็นทางคือแบบว่า เป็นคือทางเข้าโกดังเนี่ย เป็นแบบมันคือเป็นอุโมงค์น่ะพี่น้อง เป็นอุโมงค์ลอดใต้ทางถนนนี่ล่ะ เป็นคืออุโมงค์แต่ละชั้นน่ะ แต่ละคนเขาก็ลงไปของเขาของเขาไปแล้วก็หายไปแล้วก็หายไปแล้วก็หายนะ บัดทีนี้ มันขึ้นมาแล้ว มันลงฮอดแล้วอันนี้ แพรวาก็เลยไปลงไปฮอดปุ๊บ ก็เลยว่าฮอดแล้ว ก็เลยว่าไสล่ะ ฮอดว่าฮอดแล้ว เออ นี่เด้ชั้นเฮา เพิ่นว่าซี้ล่ะ บัดทีนี้ ก็เลยไป ไป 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 เข้าไปนำเขานี่ว่า พ่อใหญ่พ่อย่างเข้าไป เขาพอกันแพรวาออกนะ ในความฝันนั่นน่ะ กันออก เขากันออกปุ๊บ กันให้แพรวานี่ออกจาก ออกบ่ให้ไป เขาว่าเจ้าอย่าฟ้าวไป ให้แต่ผัวเจ้าไป เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ ให้แต่พ่อใหญ่ไป เพิ่นว่าจั่งซี้ล่ะ พอพ่อใหญ่ไปปุ๊บ ในความฝันน่ะ เพิ่นหิ้วเนื้อ ถุงเนื้อไปพร้อมพี่น้องจ๋า พอหันมาเพิ่นก็โบกมือบ๊ายบายแพรวา โบกมือบ๊ายบาย ผู้หายไปในพริบตาเลยน่ะ ลิบลงไปในหั้นเลยน่ะ ความหมายลงไปในหั้น แพรวาไปส่องเบิ่งทั้งฮ้องทั้งไห้นั่นน่ะ ฮ้องไห้นำลาวนั่นน่ะ จนตื่นน่ะพี่น้อง จนตื่นขึ้นมา พอตกตอนเช้ามา เหมือนแพรวาก็เลยลุกขึ้นมาไปซักผ้า กลับขึ้นมาแล้วนอนห่มผ้าสั่นบึนบึนบึนเลย เป็นลางบอกเหตุอิหยังจักอย่างนี่ล่ะ ก็เลยพ่อใหญ่ก็ป่วย ป่วยแฮง มันก็เลยได้ไปหาหมอ วันพฤหัสเนาะ วันพฤหัส วันพฤหัส วันศุกร์ แม่นเป็นไปวันศุกร์ คืนวันศุกร์ ก็เลยมื้อนี้วันเสาร์วันอาทิตย์แล้ววันนี้ค่ะ พฤหัส วันศุกร์ วันเสาร์ วันอาทิตย์แล้วจ้ะ ก็เลยให้ลาวไป พ่อใหญ่ก็เลยได้ไปนอนโรงพยาบาลค่ะ มันคือเป็นลางบอกเหตุนี่พี่น้อง แต่ว่าฝันนี่มันแม่นอีหลีเด้ สังเกตทุกอย่างเลย แบบแม่นเลย ฝันเห็นหยังก็แม่นเบิดเลยพี่น้องจ๋า อย่าไปว่าสิกินอันน้ำแข็งใสเนาะ น้ำแข็งใส กินน้ำแข็งใสเล่าเรื่องเหตุการณ์จริง แล้วก็เหตุที่บ่คาดคิดเนาะ มันก็เกิดขึ้นอีหลี แล้วก็แพรวาเห็นน่ะ เห็น แบบว่าจ๊ะเอ๋เลยนั่นน่ะ จ๊ะเอ๋กับเพิ่นเลยนั่นน่ะ กับเจ้าที่น่ะ เบิ่งแล้วน่ะ เพิ่นยืนแบบ เพิ่นยืนจ้องเลยเด้พี่น้อง ยืนแอวค้ำแอวใส่แพรวา แพรวาสิถ่ายให้เบิ่งว่าแพรวาเห็นอยู่หม่องใดหม่องใดก่อนเด้อจ้ะ แพรวาสิไปถ่ายให้เบิ่งอีกเทื่อหนึ่งว่าอยู่หม่องใดเนาะ แต่คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อพี่น้องเด้อ แพรวามาเล่าอันเหตุการณ์ ฝันก็สิว่าฝันก็คืออันความฝันกลายเป็นจริงเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเรื่องจริงที่เรื่องที่บ่ดีจ้ะ จากคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้จ้ะพี่น้องจ้ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ นะคะ